มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทนายรัชชานนท์มหาราชครับมื้อนี้ครับผมทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ครับผม มาดูข้าวครับมาเบิ่งข้าวครับผม ข้าวว่านดอกพี่น้องป้องปลายแม่นนี่ครับที่ของเฮาเบิดเลยครับอันนี้เบิ้งนี่ทั้งหมดนะญาติพี่น้องเฮาเบิดนะครับผม ข้าวนะครับผมถ้าว่านนะครับข้าวว่านกับข้าวดำมันสิแตกต่างกัน ปีนี้ก็ต้องมาเบิ่งว่าฝนสิแรงบ่แรงหรือจังใดนะครับเพราะว่าหญ้าหลายเหลือเกินนะครับผม หญ้าครับเขากำลังเกิดนะครับผม หญ้าหลายแต่เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผมเขาอยู่หน้าเป็นแนวใดนะครับ นะพี่ครับ โอ้ยนะฮะ เขากะ หญ้าหลายครับอยู่หน้านะครับแต่เป็นนาตีนบ้านดอกพี่น้อง เป็นนาตีนบ้าน โซนนี้ก็สิเป็น บ่ค่อยนะครับ หญ้ามันหลายโพดนะครับนี่ครับ แมนทั้งเบิดเลยครับใกล้ถนนซีเลนนะครับตั้งนี่นะครับเป็นนาตีนบ้านนะครับโซนนั่งนี่ ใกล้ถนนซีเลนแต่ว่า ปีนี้ก็ต้องมาเบิ่งกันว่านาสิเป็นแนวใดนะครับมาเบิ่ง ข้าวน้ำซ้ำปลานะครับผมอยู่เป็นนาตีนบ้านนี่เวิ้งนี่ทั้งหมดเลย มันจะ สิเอาหญ้าท่านบอนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผมอสังหาริมทรัพย์นะครับเลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขไปลงให้ลงหน้าครับผมเอาหญ้าเขาว่านมือนี่ขอบคุณครับ